สวัสดีครับทุกคนผมเชิร์ตนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวจอ AOC ที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ <laughs> เป็นจอที่ใหญ่สะใจมากเลยนะครับผมและรายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปดูแกะกล่องกันเลยไป มาแล้วนี่คือกล่องครับผมหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ชื่อรุ่นก็เป็น AOC นะครับ ยี่สิบสี่ บี ทู เอ็กซ์ เอช นะครับผมเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นั่นเองฮู้ฮู้เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็หาวางบนเบาะดีๆนะฮะ ให้มัน อ่า ให้มัน อ่า ไม่สะทกสะเทือน <laughs> ไม่สะเทือนนะครับผม เพื่อหน้าจอของเราจะได้คงอยู่อย่างยาวนานนะครับผม แล้วผมก็แกะออกมาเลยฮะ และนี่ก็คือการแกะกล่องเรามาดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ฟึบอันนี้คือคือผิดทางนะฮะ ต้องอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องให้อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องทั้งหมดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วลากออกมา เราก็ลากมันออกมาเรียบร้อย นี่ เรามาดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ผมหยิบขึ้นมานี่ก็คือเป็นสายแจ็คที่ต่อกับอะแดปเตอร์นะครับผม นี่ก็คืออะแดปเตอร์ ส่วนอันนี้ก็เป็นสาย วี จี เอ นะครับผม ใครที่เครื่องเก่าหน่อยก็ใช้ วี จี เอ ได้ และนี่ก็คือฐานของมันนะฮะ เอาไว้วางบนแท่นนั่นเองนะครับผม คู่มือก็ไม่มีอะไรฮะ อย่าไปดูมันเลย และนี่คือราคาที่ผมภูมิใจนำเสนอมาก ผมดู ทุยผมเดินดูหลายร้านมากเลยนะครับผม และนี่ก็คือร้านที่ผมไปเจอนะครับผม สปีด เออชื่อร้านอะไรวะ สปีดคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะฮะผม เป็นร้านที่ผมไม่คิดว่าจะเจอนะครับ ก็เจอนะครับ เพราะว่าวันนี้หายากมาก ส่วนใครที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ก็ได้นะครับผม ลิ้นเป็นไรวะ ซี ดี ก็ช่างมันนะครับ นี่เรามาดูไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่า นี่คือหน้าจอที่ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับผมเนอะทำไมวะที่ เย้ เปิดออกมาแล้ว นี่ฮะ แล้วก็เอาด้านนี้ขึ้นมานะครับ ชึบ แล้วเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ดู แกะออกมาแล้วโอ้ย ดูน้ำหนักก่อนนะฮะทุกคน คือสิ่งแรกที่ผมประทับใจก็คือ หน้าจออันนี้เบามาก เบามาก ถึงมากที่สุดนะครับ เบาจริงๆ และดูความสวยงามของจอ โอ้โห ความดำนี่เนียนกริบนะครับผม จอขอบจอนี่บอกได้เลยว่าบางสุดๆไปเลยนะครับผม ผมนี่ต้องพยายามไม่ให้มันกระแทกนะครับผม อ่ะ เรามาใส่ฐานกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกเราก็เอาฐานออกมานะครับ แล้วก็ตั้งหน้าจอขึ้นแบบนี้ ตั้งขึ้นนะครับ ถ้าใส่ยากก็ตั้งขึ้นแบบนี้ก็ได้ อึ๊บ ชึบ แล้วก็เสียบลงไปให้มันดังอย่างนี้ ให้มันดังแก๊กแบบเมื่อกี้นะครับผม มันถึงจะแข็งแรงเข้าอยู่แล้ว เข้าทนที่แล้ว ทนทานแล้ว เข้าที่แล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย แค่นี้เอง ง่ายจังวะ และด้านหลังของเขาก็จะดู และหลังของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่คือพอร์ต วี จี เอ นะครับผมซึ่งโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยที่ใช้ต่อออกจอนี้ก็เป็นพอร์ต วี จี เอ อยู่นะยังไม่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมก็ใช้อันนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ไปปรับเอาในโปรแกรมเอานะครับว่าให้มันเป็นสองหน้าจอนะเราก็เสียบจากข้างหลังไปเลยอย่างนี้แล้วเราก็ไปเสียบข้างหลัง โน้ตบุ๊กอีกเราเราอีกทีนึงแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับเสียบสายไฟเสร็จเรียบร้อยด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถต่อ เมาส์ด้วยด้วยนะฮะ วอลเปเปอร์เมาส์เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะที่มันติดกับเพดานอะที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งอะก็ใส่ได้ด้วยน้ำหนักมันเบานะครับผม และเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาเลยไม่ใช่เปิดเครื่องเปิดหน้าจอขึ้นมาเลย แท้เด้ อุ้ยยังสวยเลยครับผมนี่ก็คือหน้าจอขนาด ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วนะฮะลองเปิดหนังดูหน่อยสักเรื่องเป็นไง เป็นไง เป็นไง ความละเอียดของเขานะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าเพียงพอนะฮะดูสีสันซะก่อนสดใสสวยงามประกอบเสร็จแล้วก็เนี่ยฮะทำงานต่อได้เลยนะครับดูขนาดของเขาซะก่อนครับใหญ่กว่าโน้ตบุ๊ก <laughs> ใหญ่กว่าโน้ตบุ๊กเป็น สะใจคนละเรื่องกันเลยนะครับผมนี่ฮะอ๋อดูขอบก่อนดูขอบขอบขอบของมันขอบของหน้าจอนะครับแทบจะไม่มีขอบกันเลยทีเดียวนะฮะเนียนกริบนะครับความสดใสของเม็ดพิกเซลนี่แบบอ๋อสุดเกินบรรยายในราคา สามพันสามร้อย บาทนะครับถูกมากจริงๆไปหากันดูเด้อ